ไม่เจอน้องนานทำไมรู้สึกเห็นหน้าน้องแล้วรู้สึกแปลก
เพราะผมหล่อขึ้นมั้ง
ๆ แม่บิ๊กเราคืออากาศจ้า หูแดง
แม่คืออากาศชูหูแดงมาก แดงกันจัง หูเหรอฮะ ทำไมอะเฮ้ยทำไม แต่จริงๆนะผมรู้สึกว่าผิดตามากเลยว่าทำไมพี่จูมันดูผิด แปลกตา
หืม
แปลกตาไปจากที่เคยพบเห็น
ผมไงสีผมปะ
งง
พี่นอนทุกวันมั้งหน้าอิ่มอิ่ม สี่ทุ่มถึง
ใช่เหรอพี่นอนวันละกี่ชั่วโมงผมนอนวันละ21 ชั่วโมงผมยัง
เออ
ไม่ไหวเลย
พี่ก็นอนประมาณนั้น
พี่นอน21 ชั่วโมงเหรอ
กาดแก้มมาละเอออ้วนขึ้นปะเนี่ยอยากปิดเน็ตเอาให้ล่ม
อะไรผมอ้วนขึ้นเหรอ เมื่อกี้ยังบอกดูดีอยู่เลยบอกอ้วนขึ้นเฉย
<laughs>
นี่ผมผอมลงแล้วนะเอาจริงๆน้ำหนักผมแทบจะไม่เหลือ
จริงเหรอ คิดถึงแหละกาด
ตอนนี้น้ำหนักผม60
ผมให้ใครขึ้นมาแล้วนะผมให้คนนี้อยู่ตลอดเลยจริงๆสี่ทุ่ม
เพื่อ ถามใครถามผมหรือยัง
<laughs>
ทำต้องทำยังไงก่อน
ต้องทำไงครับ
ต้องทำยังไงก่อน ม
หืมี
อะไรมาขายไหม
มีอะไรเหรอ
เราต้องขายของให้แบบเบอร์ผมอยากอยู่ดีอยู่ดีจะบอกให้ผมอยู่ไม่ได้
ฮะ
ต้องแบบเออมีอะไรล่อใจซะหน่อย
ก็ไม่ทำอะไรก็คิดถึงไม่ให้ลงแล้วไง
หืม
ก็คิดถึงไม่ให้ลงแล้วให้อยู่เนี่ยเลยสี่ทุ่มค่อยลง กาดตัดผมตามแม่เร็ว
กาตัดตามแม่
อ่ะ
และอ่านแชทเดียวกันดิ
<laughs>
กาดตัดผมตามเออผมคิดอยู่พักแซรอยผมชอบมากเลย
วันแรกอ่ะพี่ตัดพักไซรอยเลยนะตัดเองเลยนะแบบดึงขึ้นมาแล้วก็ตัด
อุ้ย แล้วเป็นไงทำไมตอนนี้มันสภาพเนี้ย
ก็มันยาวแล้วไงเป็นอาทิตย์แหละ
อืม
ยาวพอจะมัดใจได้ปะ
มันยาวไปขนาดนั้นเลยทีเดียวอะ <laughs> จากพักเส้นลอยพักเส้นลอยมีอยู่แค่เนี้ย นี่ขึ้นมาขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
ไม่ละไม่น่าใช่ละ
ยาวพอจะมัดใจได้ปะ
ขี้จุ ไปเลยขี้จุไม่เล่นด้วย
<laughs>
คนขี้จุ